หวาน หลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน
ลูกรักของแม่ แก้มน้องหน่อย เอ้ยชื่นใจ ชื่นใจของแม่
เออ ให้แม่สุขภาพแข็งแรงอย่าป่วยนะ
ร้องไห้ทำไมลูก
ให้แม่อายุยืนแข็งแรง อ่า <laughs> นี่ ให้แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วยนะอยู่นานๆอยู่ยืนยาว
ค่ะ ฮะ
นะ
จ้ะ
ควรคิดพินิจให้ดี
ค่าน้ำนมแม่นี้จะมีอะไรเหมาะสม
น้ำ แม่นี้
โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน
Love Mom รัก
รักแม่
แม่